สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถยนต์มือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมา ให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นรถเข้ามาใหม่นะคะคันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่ค่ะนะคะ การันตีสภาพเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิมเลยนะคะ อันนี้เราไปทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่เก็บรายละเอียดภายในเล็กๆน้อยๆค่ะนะคะมีการติดฟิล์มให้เบื้องต้นเราด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris Hatchback 5 ประตูสีเหลืองเป็นรุ่น Yellow Limited Edition นะคะ มีอยู่ประมาณ 1,000 คันนะคะคันนี้เป็นรถขับขี่มือเดียวนะคะ เป็นรถขับขี่มือเดียวสภาพสวยกิ๊กเลยนะคะ ไมล์อยู่ที่ 56,000 กิโลกว่าๆเองนะคะ ระยะทางนี่ถือว่าน้อยมากนะคะ ราคาคันนี้นะคะ ป้ายแดงอยู่ที่ 649,000 บาท เราขายอยู่ที่ 349,000 นะคะ 349,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลยนะคะ การันตีสภาพเดิมเช่นเคย เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมรอบๆคันเลยนะคะ คันนี้สภาพเดิมสวยจริงๆนะคะ เป็นรุ่น Limited Edition ด้วยนะคะ Toyota Yaris 1.2 TRD Sportivo นะคะ คันนี้เป็นรุ่นโฉม TRD Sportivo ได้ชุดแต่งรอบคันด้วยนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยแล้วกันค่ะนะคะ คันนี้นะคะโฉมปี 2016 เนาะ ได้ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ LED ด้วย เดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถให้ทุกๆท่านได้รับชมกันดีกว่าด้านหน้า เนี่ยค่ะ เวลาสตาร์ทรถเนาะเขาก็จะมีไฟ daytime running light นะคะ ที่เปิดติดตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนค่ะ คันนี้จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนาะเดี๋ยวหนึ่งพาไปดูรอบๆคันเลยนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวนะคะ ให้เหมือนกับลูกค้าเข้ามาดูเองที่เพชรยนต์เลย นี่นะคะ ก็ได้ล้อแบบใหม่ด้วยอะก่อนที่จะไปดูล้อนะคะ พามาดูในส่วนของกระจังด้านหน้ากันก่อนเนี่ยค่ะเขาเป็นตัว TRD Sportivo เนาะเขาก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ ติดอยู่ได้ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ อันนี้คือด้านหน้าอ่ะ กันชนด้านหน้านะคะ สภาพเดิมสวยมากๆเลยนะคะคันนี้ อยู่ในขั้นตอนการปรับสภาพนะคะ รถทุกคันเราจะมีการปรับสภาพให้ทุกคันนะก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าแม็กแล้วก็ยางค่ะนะคะ เป็นแม็กลายใหม่นะคะ ก็มีเขียนคำว่า TRD แม็ก4รูนะคะ ด้านหน้าได้เป็นดิสเบรกยางปี 2022 ค่ะนี่ค่ะยางปี 2022 คันนี้นะคะได้เป็นยางมิชลินด้วย นี่ได้เป็นยางมิชลินคันนี้นะคะซีรีส์ยาง 185/60 R15 แม็กขอบ 15 นิ้วยางปี 2022 ได้เป็นยางมิชลิน นี่นะคะอันนี้ก็คือแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะก็ดูชุดแต่งนะคะก็ตัดด้วยขอบเนี่ยค่ะคิ้ว สี piano black นะคะสีดำแล้วก็สเกิร์ตด้านข้างค่ะนี่นะคะ สีดำตัดด้วยกับวัสดุ สีเงินนะคะแล้วก็ ติดตรงนี้ไว้ว่า TRD Sportivo ด้วยนะคะที่เปิดนะคะคันนี้นะคะที่เปิดด้านนอกเป็นสีเหลืองนะคะสีเดียวกับตัวรถนะคะกระจกเดิมนะคะได้กระจกเดิมรอบคันนะคะคันนี้ ส่วนกระจกนะคะกระจกมองข้างก็สีเดียวกับตัวรถมาพร้อม ไฟเลี้ยวนะคะไม่ได้อยู่ตรงกระจกเนาะไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงข้างแก้มรถนะคะคันนี้ แล้วก็ประตูตรงนี้นะคะก็จะมีเบ้ากุญแจ มาดูด้านในในส่วนของ รอยต่อประตูกันค่ะสภาพเดิมสวยค่ะการันตีสภาพเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นนะคะคันนี้ มีการเบื้องต้นนะคะดูด้านหน้านะคะมีกระดาษทิชชู่เบื้องต้นก็คือมีการติดฟิล์มให้นะคะอันนี้ก็จะยังมีน้ำยาฟิล์มอยู่ด้านข้างอยู่เลย นะคะ แล้วก็นี่นะคะลาย trim ด้านข้างตรงนี้นะคะเป็นลาย Kevlar นะคะสีเหลืองด้วยนะคะดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น สภาพเดิมสวยเลยนะคะนี่ ให้ดูน็อตรอยต่อฝั่งนี้กันก่อนเลย นี่นะคะ ใครสนใจนะคะชอบสีเหลืองอยู่แล้วสภาพเดิมสวยจริงๆเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ ดูนะคะนี่ รอยตะเข็บรอยเมคอาร์ตนะคะเดิมๆสภาพเดิมสวยอาจจะยังมองไม่เห็นนะนี่ใช้มือรูดอย่างนี้ดูได้เลย มาทดลองขับมาดูรถสภาพรถได้เลย คันนี้นะคะก็ไม่ได้เก็บอะไรเยอะนะคะคันนี้ เดิมๆค่ะนะคะมีการทำความสะอาดนะคะแล้วก็ตรวจเช็คต่างๆเพิ่มเติมนะคะตรงนี้ก็มีแหลก ราวหลังคานะคะ สีเงินวัสดุสีเงินแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น TRD นะคะ Sportivo เสารับสัญญาณเดิมจากโรงงานเลยนะคะอันนี้ก็จะมีรอยน้ำยาที่เขามาติดฟิล์มนะคะอันนี้เพิ่งติดฟิล์มใหม่เลย นี่นะคะกระจกเดิมค่ะคันนี้กระจกเดิม นี่นะคะ รอยน็อตรอยต่อไม่มีรอยครูดรอยไข นี่ อันนี้คือประตู ไม่มีรอยบิด ไม่มีรอยเบี้ยวนะคะ มาดูแม็กด้านหลังค่ะ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกแม็กขอบ 15 นิ้วยางปี 2022 นะคะ เป็นแม็ก4รูเดิมจากโรงงานนะคะ ตรงนี้เขาจะเขียนว่า TRD ตรงแม็กเนี่ยเห็นไหมนะจะเขียนว่า TRD กับหัว ได้เป็นยางมิชลินนะคะ อันนี้นะคะ ได้เป็นยางได้เป็นแม็กนะคะ ลายใหม่ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้าง ได้ท้ายเดิมๆ สวยๆ เลยนะคะ สีเหลือง Yellow Limited Edition คันนี้นะคะ โลโก้โครเมียมอยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะ มีที่ปัดน้ำฝนมาพร้อมกับระบบไล่ฝ้า นี่นะคะ โครเมียมนะคะ yaris นะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้านหลังนะคะ จะเขียนว่า TRD sportivo ค่ะนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยนะคะ นี่ นี่เห็นไหม กันชนด้านหลังนะคะ ก็เขียนว่า TRD Sport Tivo ตกแต่งด้วยปลายท่อนะคะ เป็นสแตนเลสนะตรงนี้ อ่ะ ดูด้านล่างกัน เนี่ยค่ะ สภาพเดิมสวยเลยใครสนใจ สามารถติดต่อสอบถามได้ 0961984963 นะคะ 0954864565 โทรได้ทั้ง 2 เบอร์ หรือว่าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ แอดไลน์เข้ามาได้ทั้ง 2 เบอร์เลย นี่ให้ดู อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลัง นี่ก็ยังมีกระดาษทิชชู่ติดไว้อยู่ เพราะว่าเขาเพิ่งติดฟิล์ม นี่นะคะ อ่ะ มาดูตัวน็อตตรงนี้กันดีกว่า รอยน็อตตรงนี้ เนี่ยค่ะ สภาพน็อตนะคะ เดิมสวย เนี่ยค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย 0961984963 ได้ท้ายเดิมๆนะคะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานนี่จะเขียนว่าไทยโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงานผลิตนะคะ เดิมแท้จากโรงงานผลิตเลยนี่นะคะ มาดูฝั่งนี้ด้วย นี่นะคะ เดิมแท้จากโรงงานค่ะ สภาพเดิมสวยจริงๆ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ค่ะ 0961984963 นะคะ ติดต่อสอบถามได้เลย ด้านหลังมาพร้อมกับยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ ใส่ให้ครบ อ่ะนี่นะคะ อันนี้ก็คือยาง อะไหล่นะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ เราจะใส่ให้ครบนะคะ ตอนปล่อยก่อนปล่อยถึงมือลูกค้า เนี่ยค่ะ ซีลซิลิโคนนะคะ สีขาวนวลไข่ไก่ อันนี้ก็คือสีเดิมๆนะคะ ร่องรอยด้านหลังนะคะ เป็นสีด้านๆ อันนี้ก็คือว่าไม่ได้โดนชนหนัก ไม่ได้จมน้ำนะคะ สีด้านๆแบบเดิมๆเลยนี่ค่ะ มีรอยปั๊ม อันนี้ก็คือเดิมๆ ไม่ได้โดนมานะคะ ไม่ได้โดนมา สภาพเดิมสวยเลยค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลย 0961984963 นะคะ ตัวนี้ก็มี ที่กั้นในส่วนของแบ่งชั้นระหว่าง ด้านท้าย ห้องเก็บสัมภาระนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ แล้วก็เบาะตรงนี้นะคะ สามารถพับได้ 60 40 นะคะ เบาะด้านหลังพับลงได้นะคะ คันนี้สามารถพับลงได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถถอดออกได้ด้วยนะคะ ด้านหลังนะ สามารถถอดออกได้ด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดู เดี๋ยวใส่ก่อน เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้ากันต่อ นะคะ มาดูด้านหน้ากันนะคะ นี่ก็เป็นล้อแม็กอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แม็กเดิมด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกนะคะ อันนี้ก็ยังติดกระดาษทิชชู่ไว้อยู่เลยนะคะ มาดูด้านหลังกันค่ะนะคะคันนี้นะคะ มาดูภายใน ขอเริ่มจากห้องเก็บสัมภาระกันก่อนเลย ขอเริ่มจากห้องผู้โดยสารด้านหลังก่อนเลยแล้วกัน เมื่อกี้เพิ่งมาจากห้องเก็บสัมภาระนะ คันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตมากๆค่ะ เดินตะเข็บด้ายสีเหลืองนะคะ เดินตะเข็บด้ายสีเหลือง กระเป๋าใส่เอกสารนะคะ มีทั้งสองเบาะเลย ทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็ส่วนตรงกลางก็มีช่องวางแก้ว มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อยค่ะ มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อย แล้วก็ด้านในส่วนของรอยต่อประตูนะคะ รอยครูดรอยไขไม่มีสภาพเดิมสวยค่ะ เบาะก็ด้านหลังนะคะก็สามารถเชื่อมต่อกับ ISOFIX ได้นะคะคันนี้ สามารถพับเบาะได้มาดูด้านหน้าฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ มีสัญญาณเดิมกระจกเดิมรอบคันค่ะนะคะ นี่ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง ดูเบาะนะคะ เป็นทรงสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ตรงนี้จะเขียนว่า TRD sportivo เป็นรุ่นของเขาค่ะนะคะน็อตตรงนี้ก็สภาพเดิมสวยค่ะ ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไข สภาพเดิมสวยเลย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power 3 ก้านนะคะ เป็นพวงมาลัย power 3 ก้าน นี่นะคะ ด้านข้างประตูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Kevlar เนาะ นี่นะคะ สีเหลืองนะที่เปิดด้านในนะคะ เป็น piano black นะคะ ระบบเป็นระบบ central lock นะคะ กระจกเป็นกระจก ไฟฟ้าฝั่งคนขับจะเป็นออโต้นะคะ กระจกเดิมรอบคันติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่องด้านล่างก็จะมีที่วางแก้วคันนี้มีลำโพงนะคะ 4 จุดด้วยกันนะคะ มีลำโพง 4 จุดด้วยกัน คอนโซลด้านหน้านะคะนี่ค่ะ ก็ yaris เนาะรุ่นนี้ก็จะแต่งแบบทรงสปอร์ตสปอร์ตอยู่แล้วนะคะเนี่ยค่ะก็จะมีเดินตะเข็บตรงนี้นะคะ จะเหมือนเป็นรูปแบบหนังเนาะอันนี้นะคะก็เขียนว่าเป็นรถยนต์เข้าใหม่รอรับการปรับสภาพ คันนี้ก็คือเริ่มทำการปรับสภาพและเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ น้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อนใครเลยนะคะ ตรงนี้นะคะหน้าจอจะเป็นรองรับ FM AM นะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนเดี๋ยวหนึ่งสตาร์ทรถให้ทุกท่านได้รับชมไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า นี่นะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 59,000 กิโลกว่าๆถือว่าระยะทางเหมาะสมค่ะนะคะ59,000นะ ตอนแรกน้ำหนึ่งบอกไป 56,000 ใช่ไหม อันนี้คือ 59,000 สลับหัวกันนิดหนึ่งนะคะก็หน้าจอนะคะขนาด 7 นิ้วนะคะ หน้าจอขนาด 7 นิ้ว ก็รองรับ FM นะคะ คันนี้นะคะดูทรงสปอร์ตแต่ว่าพวงมาลัยนี่จะเป็นพวงมาลัย power นะ เป็นพวงมาลัย power เฉยๆนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีหมุนอนาล็อกนะคะ เป็นแอร์แบบหมุนอนาล็อกอะไรเอ่ยหมุนอนาล็อก power outlet อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ CVT เป็นเกียร์ CVT นะคะ นี่นะคะ กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะนะคะ ไฟด้านหน้า ไฟอ่านแผนที่มีนะคะคันนี้นะคะแต่ไฟตรงกลางห้องผู้โดยสารไม่มี แล้วก็ในส่วนของที่บังแดดมีกระจกนะคะ ยังหุ้มห่อหุ้มพลาสติกอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะนะไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง มา ใครสนใจคันนี้สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย อันนี้กระจกเดิมไหมกระจกเดิมค่ะ ด้านหน้ากระจกเดิมแต่ว่าเขาติดฟิล์มไว้นะคะ อันนี้เขาเพิ่งติดฟิล์ม เขาก็จะมีน้ำยาติดฟิล์มนะคะรถคันนี้น้ำหนึ่งเลย นำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อน ราคาตั้งขาย 349,000 จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดค่ะ ผ่อนอยู่ที่ 6,000 ต้นๆ ไม่เกิน 6,500 นะคะ ไม่เกินนี้จะอยู่ที่ 6,000 ต้นๆ นี่นะคะ ฝากระโปรงเดิมค่ะ มีตาโตโยต้านะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังคงสภาพเดิมสวยสมบูรณ์ รอยเมคอาร์ตเดิมๆค่ะนะ สติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงาน นี่นะคะ น็อตเดิมนะคะเนี่ยค่ะ ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขน็อตเดิมๆเบ้าโช้คต่างๆนะคะ ดูด้านข้างสภาพเดิมสวยเลย ใครที่สนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม แอดไลน์มาหาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 ค่ะคานด้านหน้าเนี่ยค่ะ เข้ามาดูได้เลย มีมอกอยู่ครบค่ะนะคะ เนี่ยตัวปั๊มก็ยังอยู่ครบ เบ้าโช้คนะคะ ตัวน็อตเดิมๆ อันนี้เครื่องทำงานอยู่นะคะ เครื่องทำงานอยู่มาดูไฟด้านหน้าค่ะ นี่นะคะ ไฟเดิมจากโรงงานค่ะ ไทยโฮอิโตะเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะไฟเดิมแท้จากโรงงาน รอยปั๊มอยู่ครบ คานด้านหน้าสภาพเดิมสวยเลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ คันนี้นะคะเป็น Eco Car นะคะ Eco Car 1.2 TRD Sportivo Hatchback 5 ประตู อันนี้สตาร์ทรถอยู่ก็จะมีไฟ Daytime Running Light นะคะ คันนี้นะคะเครื่องไม่มีสะดุดค่ะนะคะ ไม่มีสะดุดไม่มีของเหลวนะคะ ไหลเยิ้มออกมานะคะ สภาพเดิมสวยใครสนใจ ติดต่อสอบถามได้เลย 0961984963 นี่ กับนะคะคันนี้ Toyota Yaris 1.2 TRD Sportivo นะคะ สี Yellow นะสี Yellow Limited Edition นะคะ ปี 2016 ราคาตั้งขาย 349,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 นะคะ ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลย ลูกค้าท่านใดสนใจ ชอบสีเหลืองคันนี้นะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ มาทดลองขับได้นะคะ สภาพเดิมสวยจริงๆนะคะ สนใจนะคะ เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถคันนี้ได้แล้วนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ